อ้าวทุกคนเราโดนรีวิวเฉยเลยเหลือเวลหนึ่งทุกคนดู อ้าวมาดีทีเนี้ย เฮ้ยว่าแต่อะไรอยู่ในมือเราเนี่ยทุกคนพอรู้เปล่า เอ๊ะ มาในตัวเราไม่มีอะไรเลยลูกแก้วอะไรไม่รู้ โอ้ยขยาวได้ด้วยทุกคนอ้าว โอ้ ว่าแต่ที่นี่ที่ไหนเนี่ยมันคือแดนมหาศาลที่ไหนแน่นอน โอ้ คืออะไรทุกคน ด้อย อะไรเนี่ยมันคืออะไร ฮัลโหลสวัสดีทุกคนวันนี้เราคือเออ ร้านของเราเองนะเอาไม่ใช่ โอ้ยมันมีอะไรด้วยทุกคนเนี่ยเป็นเหมือนเออสกีเลยทุกคน คือประตูไปไหนเนี่ยอ๋อนี่คือประตูกลับเมืองทุกคนโอ้เพิ่งรู้แล้วนี่คืออะไร โอ้ กล่องอะไรทุกคนเฟสติวัลเบดโด ราคาค่อนข้างแรงนะพันหนึ่งแต่ว่าเป็นเหยื่อ กล่องเหยื่อที่เออโคตรดีนะ นะนี่คือของวิเศษที่พาเรามาที่เมือง เมืองเมืองอะไรเมืองหิมะนี่ขายได้จ้า อ้าวเดี๋ยวกดผิดไปกดโดนลูกแก้วมาเดินมาเลย พาเดี๋ยวอา SuShi จังไปเที่ยว ดูไปของคุยใหม่เลยดิ ว่าจะเจ้าขายอะไร มารู้เหมือนกันเออยังมีร้านค้าตรงนี้ด้วย ก็จะบอกนะว่าตรงนี้มีปลา ปลาอะไรให้เราตกหรือเปล่าโอ้ยนี่ อีเวนต์ตรงนี้ด้วย ว่าซันต้าจะมี อะไรสักอย่างอิน น่าจะหลายหลายปีอยู่นั้น โอ้ยนี่คือสถานที่ใหม่นะทุกคน ไอ้เจ้านี่คุณคุณนะ บอกนะคือ เอ้ยนี่คืออะไรทุกคนโอ้ยเก็บได้ด้วย แน่นอนเนี่ย ว่ามีให้เก็บด้วยเปล่านี่ อะไรทุกคน มีขนมด้วย มาหลอกล่อเรานั้นเนี่ย เรามาดูเนี่ยมีอะไรไม่รู้เนี่ย พาเราไปไหนเนี่ย โอ้ยมันคือแท่งอะไรไม่รู้น่ากินเหลือเกิน พาเรามาดูแท่งอะไรไม่รู้เนี่ย โอ้ แท่งก็พามาเจอตะเกียงน้อย เต้ น่าจะเป็นเหมือนเกาะเกาะหนึ่งป่าที่ว่าตกไม่ได้อะไร ตกไม่ถึงนะทุกคนไกลเกิน เอเขาพาเรามาเที่ยวไหนไม่รู้เอาเฮ้ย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 ลอยไปสู่ขอบฟ้า อืมไม่เรือฮอลิเดย์เรือนี่ เรือหูเรืออะไรเนี่ยเป็ด ก็มีที่เลื่อนด้วยหูปิดเก้าสิบเลย เรือหมายด้วยนะ โอ้ย นี่คือเรือคนนี้เองหู speed สองร้อยทุกคน โอเคก็ขอสวัสดีทุกคนครับวันนี้เราจะมารีวิวอัปเดตใหม่ patch ใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้ ก็คือจะมีกล่องสุ่มเป็นแบบนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้นั่นเองทุกคนนะ แล้วก็อย่างที่เราเห็นก็คือ ทุกคนเห็นก็คือนี่เจ้าเบ็ดนางฟ้าเห็นไหมนี่ มี skin สีแดงด้วยนะพอเราเปิดกระเป๋ามาใช่ไหม มันสามารถกดตรงนี้ได้เลือก skin ได้นะ เป็น skin แบบ rare นะครับเนาะ ก็ร้านขายก็คือจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยแต่เราต้องมาปลดเมืองนี้ก่อนนะ ถ้าเราได้ skin ตัวนี้นะ จะเป็นตัว rare สุดของกล่องนี้เลยนะแดงก็คือเจ้าเคิร์ด เออดูนะมันจะบอกเลยว่า มี skin อะไรบ้างนะในตู้เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นรถเลื่อนที่มาใหม่ ความเร็วสองร้อยนะทุกคนนะเร็วมากทุกคนนะเรือใหม่นะทุกคน ได้เบ็ดด้วยนะ แต่อันนี้ก็จะมีให้ดูบอกว่ากล่องแรกเนี่ยนะกล่องแรกจะเป็นกล่องของเมืองมุสวูดที่มีของแบบนี้ เออกระทาเสก นะมันได้ด้วยเห็นไหม มีเนี่ยของเกลือ แต่สุดจะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นไอ้นี่ เจ้า เป็ดสีทองอันนี้ skin สีทองเห็นไหมเอาจะบอกเลยแต่ละตู้เนี่ย บอกเลยว่ากี่เปอร์เซ็นต์ที่สามารถจะออกได้โอ้ ไฮเดนนี่อยู่ที่หนึ่งจุด สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะทุกคนนะ อันนี้เป็ดนางฟ้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะ ตู้ที่สองนะตู้เดโซเรติส แพงสุดก็เป็น ไฮเดนวันสุดท้ายจะเป็นเบ็ดอันนี้เคิร์ดแฟงก็คือเบ็ดเขี้ยวเขี้ยวคำสาปนะทุก กินนะ ก็จะมีโอกาสออกเบ็ดเกลือซะเยอะเลย ก็ออกเนี่ยแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะทุกคน ถามว่าราคาแรงไหม ตอนนี้ราคาเรายังไม่แน่นอนนะทุกคน ตอนแรกเราเห็นราคามันสองล้านเนี่ยเขาเพิ่งแก้ใหม่นะทุกคน ที่สาม สามแสนนะทุกคนนะ อะไรประมาณนี้เนาะ ก็สุ่มยากพอสมควร เดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกันดูว่าจะได้หรือเปล่า สุ่มเลยถึงจะได้สักอันหนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะทุกคนที่เราจะได้ โอ้เกลือทุกคนนะ ดูเหมือนจะออกยากทุกคนขนาดเบ็ดนางเบ็ดนางฟ้ากินนางฟ้าพี่สุ่มตั้งนานกว่าจะออก โอ้ยได้ King Rod ทุกคนนี่คือมันคือ Ocean อะไรสักอย่างทุกคนของเบ็ด King Rod เนี่ยลองสาดูดิ เบ็ด King Rod King Rod คนอ่าใส่เบ็ด King Rod ปุ๊บ หน้าตาหู สีมันสวยมากเลยนะทุกคนแต่ถ้าอยากให้เห็นชัดๆเราต้องเอา ตรงผม คือมันเป็น skin ที่สวยมากทุกคนมาถ่ายก่อน ไม่เท่าเบ็ดนางฟ้านะ เต เราลองสุ่มไปเรื่อยๆดีกว่า ได้ครบทุกอัน โอ้หลังจากที่เข้าเซิร์ฟจริงมาโอ้โหทุกคนนี่ทุกคนเบ็ด เบ็ด เบ็ดสวยขึ้นเยอะเลยทุกคนนี่เซิร์ฟจริงนะเขาบอกว่าตอนนี้เกมก็อัปเดต patch winter แล้ว phase ตัวนะใช่ปะอ่านว่าอะไรอ่านไม่ออกเหมือนกันอะไรสองสองนะบอกว่ามี New Limited Fish สิบห้าตัว New Limited Rod สองอัน อะไรสักอย่าง boat สอง หก New Bobber สาม New อะไรสักอย่าง Limited กันนะ ก็มี skin สามกล่อง skin New Rod skin สิบเก้ากล่องโอ้โห นะเมื่อกี้เราไปลองเซิร์ฟ test มาทุกคนนะเราก็เลยงงมาหน่อยนะพอเรากลับมาเซิร์ฟจริงเอ้ามันอัปเดตนานแล้วนี่หว่าแล้วเราไปอยู่เซิร์ฟ test ทำไมก็ไม่รู้ มาทุกคน ก็อย่างที่เห็นนะทุกคนมี skin นะมีปุ่มให้กดใส่ skin ตรงนี้ด้วยนะก็ราคาพวกนี้ ราคากล่องก็ค่อนข้างที่จะแพงนะระดับหนึ่งเลยทุกคนดู นี่คือของใหม่เจ็ตสกีที่เราเพิ่งรี ก็มีเจ้านี่ด้วยนี่กล่อง โอ้โหกล่องนี้ก็ ที่เป็น rare สุดใช่ไหมเนี่ยสีนี้จริงถ้าพี่อยากได้พี่อยากได้กล่องนี้มากกว่าโอเคเดี๋ยวเราลองสุ่มดูว่าเซิร์ฟจริงเนี่ยเราเสียสาม ห้าเนี่ยเราจะได้ skin อะไรเราดูกันทุกคน สามแสนห้าไปเลย เรากลับมาสุ่มเซิร์ฟจริงและเซิร์ฟหลักของเรา โอ้ เซิร์ฟหลักของเราดวงเราไม่มีเลยเราได้เออเราได้ skin เราไม่มี อะไรเนี่ย เราไม่มีด้วยนะทุกคนงานเข้าแล้วทุกคน เรายังไม่ได้ไปทำเบ็ดเลยทุกคนตรงนั้นนะ เราก็เลยไม่สามารถใส่รีวิวให้คนดูได้นะทุกคนนะ แพงครับไม่เป็นไรงานตังก็เหลืออีกหน่อยนึงเอาไปสักกล่องนึง โอ้ my god ได้กล่องกล่องเมืองหนึ่งโอเคทุกคนเดี๋ยวมาดูกัน ว่ากล่องเมืองหนึ่งพี่จะได้อะไร มาก่อนจากคนไป ค่อย ขอกล่องดีๆหน่อยดิ เฮ้อ อะไรทุกคนโอ้ยไอเบ็ดนี้เรามีเบ็ดเฟืองเบ็ดเฟืองเบ็ดเฟืองเรามีเบ็ดเฟืองนี่เบ็ดเฟืองสายเลย กินเบ็ดเอ้าเฮ้ย อะไรเบ็ดหรือเปล่า แค่กินเบ็ดเฟืองเหรอ เอ๋ พี่เข้าใจผิดไปเองทุกคน โอ้ย จ้าเหรอ โอ้ยขอดูหน้าหนังสือมาใหม่นี่เขาบอกปลามาใหม่ ปลารีเปเต็ดอยู่เมืองไหนนะทุกคน บอกหน้าอยู่หน้าโอ จริงด้วยทุกคนอยู่หน้าโอ เปล่า ไงทุกคน โอ้ย ปลาอีเวนต์ limited มาใหม่ทุกคนต้องไปหาที่ไหนทีเนี้ยทุกคน ใครรู้ก็เม้นบอกด้วยนะไอปลาอีเวนต์ใหม่ เนี่ยปลา limited ใหม่มา โอ้ยอันนี้เกินเก่า เก่า เก่านี่แบบ ปิดมัดต่อคือต้องไปต้องไปนั่นใช่ไหมต้องใช้ลูกแก้วเข้าไปทุกคน ที่เราเข้าไปตอนนั้นโอเค ใครรู้ว่าไปยังไงบอกกันด้วยนะโอเคบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ